ครับจาก EP ที่แล้วนะครับ พอครบ 100% หน้าต่างก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ จะขึ้นติ๊กถูกนะครับ ทุกหัวข้อนะครับ แล้วคอมจะรีสตาร์ทครั้งหนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้รออย่างเดียวนะครับ เมื่อคอมรีสตาร์ทขึ้นมาแล้วนะครับ รอสักครู่นะครับ หน้าต่างบนจอจะขึ้นประมาณนี้นะครับ ก็คือรออย่างเดียวนะครับ ครับมาขั้นตอนนี้นะครับ เรากดไปที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ หน้านี้ไปที่ Use Express Setting นะครับ แล้วก็รอนะครับ ตรงนี้นะครับให้พิมพ์ชื่อเราก็ได้นะครับ เป็นชื่อคอมนะครับ อันนี้ผมจะเขียนเป็น PC นะครับ พิมพ์เป็น PC ก่อนนะครับตอนนี้ แล้วก็กดขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ next นะครับ อันนี้ Cortana นะครับ ไม่ใช้นะครับ ขั้นตอนนี้ก็รอนะครับ ห้ามปิดเครื่องนะครับ อันนี้รอสักพักนะครับ จนกว่าจะพร้อมใช้งานนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ แต่ยังต้องติดตั้งอีกนิดนึงนะครับ ไปที่โฟลเดอร์นะครับ ไปที่ This PC นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ โอเค สรุปว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับในการประกอบคอมนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็น่าจะเป็นการลงพวก driver นะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นอีก EP หนึ่งนะครับ driver แล้วก็โปรแกรมพื้นฐานนะครับ ก็ส่วนขั้นตอนนี้นะครับ ก็ขอปิดเคสนิดนึงนะครับ มานี้นะครับ ครับ เรียบร้อยครับ เป็นเทคนิคการประกอบคอมใช้งานที่บ้านนะครับ หรือว่าเล่นเกมก็ได้นะครับ อาจจะปรับสเปคตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ